คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
สกอร์อะไรมาข้างบนแถบข้างบน
สีแดงสีแดงสีแดง
เออมาแต่กูเลือกโลไม่ได้ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลกูเป็นอะไรกูเป็นธรรมดาใช่ปะ
พี่จ่อยเล่นไม้ปูธรรมดาเป็นพาวธรรมดา
เรียกไม่ได้เหรอพี่นางกอย
ลุกอ่ะ
ไม่ได้เลือกไม่ได้
แดงใช่ปะเรา
เลือกไม่ได้
สีแดง
เล่นไปเลยก็ได้เล่นไปเลยเล่นไปเลย
เออ
อะไรก็ได้กดเลือกไปอ่ะ
แม่แล้วเบียร์รีบเลือกกันซะด้วย
อ๋อถ้ามันเลือกมันยกเลิกไม่ได้ใช่ไหม
497ไอ้พวก
ไม่ตอนเนี้ยถ้าเกิดตอนเนี้ยย้ายมาเล่นลุกได้คนหนึ่งนะเพราะสุดท้ายไอ้ตังมันเล่นไม่ได้อยู่ละ
ใช่
กดย้ายได้เปล่าลองกดย้ายดิ
พี่คิว
เพราะยังไงมันว่างหนึ่งอยู่แล้วไงตอนนั้น
มีใครสักคนอ่ะกดก่อนตอนเนี้ย
มันเสียนี่นะมันจะได้เกาะ
ไม่ช่วยอ่ะ
มันได้เกาะไม่อัน
ไม่ทันแล้ว
ไม่คือมันย้ายได้แต่หมายถึงถ้ากรณีเรามี15คนอ่ะมันจะไม่สามารถเลือกได้คนหนึ่งแต่นี้เรามี
โจ
พี่เล่นอะไรอ่ะอลัม
โจ
ไม้ปูพี่จ่อยไม้ปูพี่ที่ส่งไปอ่ะไม้ปูพี่
โอเค
ว่าใครเรียกอ่ะ
โจไม้กอล์ฟไปโจ
ฮะ
ไอเพราะว่าตังกวยเล่นไม่ได้ไงไม้กอล์ฟมันว่างอ่ะ
ยกเลิกได้
ไอโจเล่นมีดอารอน
อ๋อเล่นมีดเหรอ
ใช่ อารอนเล่นไม้กอล์ฟก็ได้นะ
ผมไม้มันตีไม่แตกอ่ะมีใครเล่นป่าอยู่จะไปเล่นไม้กอล์ฟป่ะ
ถ้างั้นไม่ป่ามันต้องล้วงปืนไง
ไม่มองบิชอปสัตว์จะเอาไม้กอล์ฟไปแทงเขามันมองมึงไปขวาเรานะเพื่อนเดี๋ยวกูไปซ้ายเรา
อ๋อ
ขวาเราคือฝั่งเราใช่ไหม
ใช่เพื่อนขวาเราคือขวาคือขวา ขวาเราคือซ้ายมันซ้ายมันคือขวาเรา เฮ้ยเออถูกละ
497ไอ้พวก497
ไม่โต้คือมึงให้กูไปบ้านมันเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวรอเพื่อนรอเราไปพร้อมกูอะ รอไปพร้อมกูรอเพื่อน
โอเคเรียบร้อย
ตัวกูมานะ
ก็เล่นไปไม่เป็นไร
หมัดเนี่ย
พี่จอยเปล่าอะไรพี่จอย
เรียกอูได้ปะ
ตังกวยเล่นหมัดเปล่าเหรอ
ใช่ใช่
เป่าอะไรพี่ต่อยเป่าอะไร
463
ไอ้ถ้าใครตายแล้วตื่นมาอยู่เขาวอเดอร์
มามองรอเพื่อน มีวุฒิอะไรพี่
แครอทเดี๋ยวรอบนี้กูเล่นกับแครอทเด้อ
ที่เล่นกวยชุบก็ได้นะได้ปะที่เล่นกวยมีของ
เขาบุกไวเขาบุกไวเฮ้ย
เอ้ยข้างในอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่ฝั่งไหนเยอะสุดฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเยอะมันมาซ้ายปะ
กลางเขาอยู่บนกลาง
เขาตายหนึ่งคนนะเขาตายหนึ่ง
ระเบิดนะระเบิดระเบิด
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
เยอะนะคุยเยอะนะคุยเยอะนะคุยเยอะนะขัดหน่อยขัดหน่อย
ปืนล้มอีก
แครอทหลังเข้าแครอทหลังเข้าแครอทหลังเข้า เหี้ย
เริ่มโดนด้านหลัง
ให้ดูหน่อยเปิด
เด็กไวชิบหายเหี้ย
ได้ตัวหนึ่งนะพี่
ชุบนะเขาชุบเขาชุบเขาชุบตรงกลาง อุ้ยหลอดโดน
ปืนอยู่ตรงกลางปืนอยู่ตรงกลางเลี้ยวหลอดโดนยิงนะเลี้ยวหลอดโดนยิงกลางกลางกลาง
ปืนล้มหนึ่งปืนล้มหนึ่ง
หลอดยิงเลยหลอดยิงตรงกลางให้พังเลย
ขวาขวาล้มขวาล้ม
ขึ้นมาเล่นข้างบนหน่อยครับข้างล่างขึ้นมาเล่นข้างบน
ไอ้ปืนอยู่ซอกขวาแครอทปืนอยู่ซอกขวา ยาวขวายาวขวายาวขวา
ได้
ในซอกป่ะไม่ใช่ในซอกป่ะเพื่อน
ขัดหน่อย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 
หลอดล้มหลอดล้มหลอดล้ม
โอเคโดนยิงโดนยิงโดนยิง
มา
ดันมาบ้านแล้ว
มองโน่น
ได้มากเลยนะฝั่งไหนเนี่ย
กลับมากลับมาแครอทกลับมาหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านเล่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 นหน้าบ้านรับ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 หน้าบ้าน
คิงออกมาแล้วคิงออกมาแล้ว
รับเลยรับเลยเดี๋ยวกูเล่นเอง
หัวแดงหัวแดงหัวแดง
ไอ้พาคิงหนีเนี่ย
คิงออกมาแล้วนะคิงออกมาแล้ว
ได้ค่ะเลย
ปืนนะตัวปืนได้ตัวปืน
รีบรีบรีบหลังรีบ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  คนนึงของคนนึง
กูเอง
ไม่ค่อยไหววะ
ยิงเลยหลอด
กดไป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 กดยาวเลยลุงออก
รอบอสมาโอเคบอสมา
รอมันลุกยิง
ลูกใหญ่ด้านหน้ามาหน่อย
ได้ได้ได้ กำลังได้ไป
ปัดบ้าง
คิงครับคิงไปสนับนะคิงไปสนับนะคิงไปสนับหัวทองโต้
เคเพื่อนมึงออกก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 ่อนรอเพื่อนรอเพื่อนมามึงมาตรงกลางมองมาตรงกลางมาตรงกลางรอวับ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 กูรอวับกู ให้เพื่อนต้องให้เพื่อนดันไปก่อนด้วย ต้องให้เพื่อนดัน
โต้ต้องฟังขวาได้โต้ รอนะ
เก็บบัฟหน่อยดิเก็บบัฟให้หน่อยได้ป่ะ
เก็บเกาะได้นะเก็บเกาะได้
ดันเข้าไปหน่อยได้ป่ะ
หลังมีปืนด้านหลังมี
ขวาล้มปืนขวาล้ม
ไม่รู้แล้วมันปล่อยไม่ได้
เอ้ยบุ๊บผม
ยิงนะพี่โดนยิงเฉย
ผมปล่อยนะ
ล้มขวานะ
เฮ้ยลงปืนหน่อยปืนล้มซ้ายปืนล้มซ้าย
คิงอยู่ขวานะขวาหลังกำแพงนะขวาหลังกำแพงป่ะ
ไป
ปืนล้ม
เป็นเพราะอะไรวะ ดันมาดันมามองดันมาดันมามาตรงพี่เลี้ยวเห็นปะ
ตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
ใช่ไหมคิงหัวดำปะ
ส่งไปส่งไป
หัวดำหัวดำถือศพอยู่
ยังไม่เห็นปืนป่ะมองเห็นปืนป่ะยืนให้กูยืนให้กู
พี่หมวยตายพี่หมวยตาย
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มซ้าย
ปืนเขาตายนะเอาปืนมาละ
ทิ้งเลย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 รอน
มองมันตรงมองมันตรงกลาง
ยิงตัวแหลมเลยแค่แหลมยิงตัวแหลมเอาเลย
รีบผมชุบแล้วรีบผมชุบแล้วรีบผมชุบแล้วรีบ
ออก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 
เขาเอาเพื่อนออกมาเยอะนะเขาเพื่อนออกมาเยอะ ดูหน่อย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 
มองมาเอาคิงกูดิหน้าบ้านอ่ะ
เกิดนะผมเกิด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 
หน้าบ้านเขามองเห็นป่ะเห็นซ้ายป่ะเห็นซ้ายป่ะเห็นซ้ายป่ะเออตามกูมาตามมา
ไอ้โดนล้วงขวาเนี่ย
ร้อยร้อย
เลี้ยวยิงดิเลี้ยวยิงดิยิงยิงไปยิงไปยิงไป
เขาชุบอยู่นะ
มองคิงปลาซ้ำอยู่นะ
พูดได้
ลุกมาระเบิดนะ
ไปไปไป
โต้ก่อนโต้
ปลาเยอะอยู่
แครอทแครอทหลังเข้า
หลังมา
หลอดเอาหน่อยหลังอ่ะ
ให้พี่คิวได้ให้พี่แกเล่นไปก็ได้โต้ถ้าเล่นไม่ได้
เออให้ปลาเล่นมึงมาโฟกัส
เราตัวอื่นเออ
มึงเรา
เอาเลยเลยมาตัว
ร้อนไปเลยร้อนมาทำไมอะร้อน
บ้านอยู่ฝั่งท่อ
ซ้าย
ซ้าย
ซ้ายปลาตามอยู่ไหม
ซ้ายบ้าน
ร้อนไปเลยร้อนร้อนร้อน
ไม้มากูได้ไม้มากูได้ไม้มา
บด
เขารอรีนะเขาพูดว่ารอรีจะออกนะ
พี่จ่อยเวลาพี่เล่น
เฮ้ยไม้ไปเก็บไม้ปูไปเก็บเกาะดิ
พี่ตีบ้าๆไปเลยนะพี่ตัวพี่
เลยใช่ป่ะไม่ต้องอุ้มใช่ป่ะอุ้มมาเยอะจัด
เพราะว่าไม้เนี่ยไม้กอล์ฟกับไม้เบสมันไม่ค่อยคีพี่ไม้พี่ต้องตีเยอะ
เอ้า
คิงตายแล้วคิงตายแล้วคิงตายคิงตาย
แบบพี่ตีเก็บคิวไปเลยอ่ะพี่จ่อยง่ายๆอ่ะตีเก็บคิว
มัน damage แรงเหรอไม่รู้
มันร้อยร้อยพี่
กี่ร้อยทำไมก๊อฟก็ไปว่า75 80อ่ะ
ไม่ร้อยเต็มไม่น่าไม่มองยากจัด
พี่เน้นค่าไปเลย
ตรงกลางวาร์ปไม่ได้หรอเป็นเพราะอะไรวะ
รอบ้านเราก็ได้เจ้า
มาบ้านก็ได้
แล้วก็ไอ้พวกปากหลำล้วงคิงอ่ะจริงๆถ้ามันล้วงยากอ่ะมึงล้วงปืนแทนก็ได้นะถ้าปืนตายหมดอ่ะมึงค่อยล้วงคิงไว้
ยังไง
ได้เห็นจากการอยู่
ต่อคิงเกิดเลย
เขารอกรุ๊ปใหญ่นะเขารอมากรุ๊ปใหญ่นะ
ผมเนี่ยคืออะไรเนี่ย
ค่าคิงได้ครับ ขึ้น ลากค่าหัว
ถ้าเขาดันมาบอกนะเรื่องมันเริ่มลดอยู่ปะ
กูดูให้
รถอยู่รถอยู่รถอยู่
รถ
โอเคโอเค
เราไม่เข้าวอลหรอเราตายอยู่หรอเนี่ย
เข้าวอลหน่อยดิเข้าวอลหน่อยดิ
ใช่ เดี๋ยวกูไปซ้ายเรามึงไปขวานะมัง
ออกแล้ว
ออกมาแล้วนะ
กันข้างหน้าเดี๋ยวผม
เฮ้ยรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยไม้รับหน่อยดิไม้รับหน่อยดิ รับให้เพื่อนหน่อยลูกโฟกตายคนเดียวน่ะ
กลางบ้านอยู่กลางบ้านอยู่กลางบ้านอยู่กลางบ้านหลังเสาหลังเสา
โอเคโอเคมองเราก่อนมองเราต้องรอเพื่อนดัน
อยู่ขวาบ้านเรานะปืนอยู่ขวาบ้านเรากับกลางบ้านกลางบ้าน
เพื่อนดันแล้วบอกนะ
โตลงไปเพื่อนดันแล้ว
ปืนล้มกลาง
พี่เลเอาพี่เลเอาเพื่อนเอา
มาดูหน่อยตรงกลางตรงกลางเยอะตรงกลางเยอะมาก
มาลง
ปืนปะหัวเรา
ไม้พูปืนอยู่กลางเสาเลยสองคนเลยสองกับ
ยิงโดนยิงโดนยิงอยู่ซ้ายโดนยิงอยู่ซ้าย
ถ้าหลุดออกขอบฟ้ายิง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 เดี๋ยวกูตามให้ยิงดิยิงดิ
ปืนขวาสอง
จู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 เรียกเพื่อนจู
ปืนขวาสอง
ปืนขวา
เก็บทำไป
ล้มล้มแล้วตัดล้มนะ
เพื่อนเราตายนะเพื่อนเราตายช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยได้ป่ะช่วยเพื่อนหน่อย
ปืนเลยโต้ตกปืนตก
ตรงไหนขวาซ้าย
ยิงปืนดิ
ขวาขวาบ้านเราขวาบ้าน
ปืนล้มสองนะ
ปืนกดโดนปืนกดหน้าบ้านเลยด้านซ้ายดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ชุบป้าหน่อยป้าตาย
ไป
ชุบป้าอยู่นะ
ตัดให้หน่อยตัดให้หน่อยไม้ซ้ำอยู่
หลอดโดนยิงยาวนะ
ดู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 อยู่ดูอยู่ดูอยู่
มา
เฮ้ยล้วงปืนหน่อยดิล้วงปืนหน่อยดิ
เราต้องไป
โหลรอโดนนะ
ปืนเขาอยู่บนเนิน
ไฟนี้โดนนะไฟนี้โดนนะไฟนี้โดนนะมึงต้องแข็งนะ
ดันมาดันออกมาดันออกมาเพื่อน
หลอดยิงดิหลอดเบรกบ้านหน่อยหลอด
เบอร์ระวังพี่เบอร์
ลำมาข้างบน
ถ้าไม่ไหวถ้าไม่ไหวถ้าไม่ไหวค่อยถอยถ้าไม่ไหวค่อยถอยถ้าไม่ไหวค่อยถอยค่อยๆถอยนะค่อยๆถอยนะ
ล้มหมดแล้วหลับข้างบน
เขาลงไปข้างล่างแล้วว่าตามไหม
จะหลอดเดี๋ยวผมมาลงมาข้างล่างนะ
หลอดโดนอ่ะ
จุพี่เล่หน่อย
ผมลงข้างล่างลงข้างล่าง
เดี๋ยวไปจูพี่จู
มึงมองทุกตัวกันหน่อยดิมึงไม่มองเลยเพื่อนตายซ้ายขวา
ตัวมีดไปเล่นข้างในหน่อยมีดไปเล่นข้างในก่อนมีดไปเล่นข้างในหน่อย
ตายแล้ว
เอาไป
ขึ้นไปขึ้นไปกันขึ้นไปที่เหลือขึ้นไป
รอผมรอข้างในนะรอข้างในนะ
ขึ้นไปไหนขึ้นไปไหนมาให้ช่วยไม้ก่อนดันมาเอาคิงก่อนดันเอาคิงเขาน้อยแล้วเนี่ย
ปล่อยไปก็ได้ไป
ฮัลโหลเกิดมารับหน่อยนะปืนเขาอยู่ข้างล่าง
ดันมาดันมาดันมา
ข้างล่างไม่ต้องเยอะ
ข้างล่างเยอะแล้ว
เอาลงกลับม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 ารับในบ้านเลยรับในบ้านรับในบ้านโอ้กูตายว่ะ
สวยพี่
จังหวะพอดีจัดเลยคุย
เบอร์ตาพี่เบอร์หน่อยเขาพี่เบอร์ไป
เบลคิงซ้ายบ้านเขาน่ะซ้ายบ้านเขา
จูเบง
ผมแดงผมแดง
เอา
อยู่ตรงปืนอ่ะผมสีแดงนะ
กี่ระวัง
ผมสีแดงตรงปืน
เห็นแล้วน้องเห็นแล้วเห็นแล้ว
ซ้ำหน่อยซ้ำตัวให้หน่อยเฮ้ยขัดให้เคสหน่อยขัดให้เคสหน่อย
ข้าได้เอาศพกลับบ้านเอาศพกลับบ้านข้าได้เอาศพกลับด้วย
พี่ระวังล่างนะข้างล่างมีเขามานะระวัง
ระวังระวังระวังไม้ระวังไม้ระวังไม้
เอาได้คิงได้ถอยออกมาถอยออกมาถอยมาเลยข้างนอก
ถอยมาถอยมาไม่เป็นไรถอยออกถอยออกมาไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องไปเล่นอย่าฝืนอย่าฝืนกลับมาอย่าฝืนอย่าฝืนอย่าฝืนไอ้เหี้ยไม่ชุบเลยสัตว์
ไม่เวลาเล่นมองกันหน่อยดิอย่าเล่นกันอย่างเดียวเด็กพวกอาวุธธรรมดา ไม่มีใครชุบกูด้วยเมื่อกี้
เอาเริ่ม
ยังไม่วางนะ
ขึ้นมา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 
ช่วยกูช่วยป่ะหรือว่าไงโต้
ยิงดิยิงดิมึงเข้ามาในเขตแดงมึงค่อยเล่น
กำลังกลับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นชุบด้วยชุบด้วยอาวุธอื่นชุบด้วย
ไม่ตายโดนยิง ไม่ตายไม่ตาย
นะพอ regroup ใหม่รอบเนี้ยมองภาพกว้างกันหน่อย และชุบเพื่อนกันหน่อย
เพราะเราเขายิงก็ได้กระสุนเดี๋ยวกระสุนหมด
กลับมาพี่คิวกลับมาก่อน
พี่คิว
นึงนะมัน
เบรกตัวเบรกตัวที่มาซ้ำให้พี่คิวก็ได้
ไม่มันไม่ควรแพ้ไฟเว้ยช็อตเมื่อกี้กูบอกให้ แล้วโคบเพื่อนกันด้วยเข้าวอนดิโคบเพื่อนด้วยนะตอนชุบอะที่นี่ชุบมัน
เข้าวอด้วยเข้าวอด้วย
ตัวค้างด้วย
ทำยาได้ปกติใช่ปะแต่ห้ามเดินใช่ปะ
ขวาได้นะคิ้วขวาได้คิ้วขวาได้แต่
ใช่คิ้วขวาได้แต่มันแคนมันอะไรไม่ได้นะระวังมันแคนได้ตอนหลอดหมดต้องสไลด์แคนเอาอะเพราะฉะนั้นน่ะมึงโคบเพื่อนกันด้วย
ถ้าหลอดขึ้นต้องทำไงนะที่เนี่ย ปั๊มยาได้อย่างเดียวใช่ปะคลิกขวาปั๊มยา
มอง
มันชุบลำได้ที่เนาะ
หลบไปปากฉลามล้วงปืนให้หน่อย
เขาวอด้วยอีกสองคนอ่ะ
เขาวอเขาวอ
เขาวอด้วยสองคน
เขาวอด้วยเขาวอด้วย
ไม่ได้เล่นเลยโดนปืนยิงกดทั้งวันเลย
ขวามึงไปซ้ายนะกูไปขวา
ไม่เรามี14คนถูกแล้วไปดิ เซตดิเซตดิเซตดิลุงโฟกนำเลยลุงโฟกนำเลยลุงวิ่งไปข้างล่างแล้วระเบิดข้างล่างได้ปะวะ
เดี๋ยว
ลองดูดิลองดูดิ
ซ้ายนะอยู่ซ้ายเห็นปะ
ได้นะ
มา
ระเบิดดิลุง
อยู่ตรงกลางเลยวงไฟอ่ะ
ไม่
เขาล่วงเอาเดี๋ยวสวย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 
ต่อมา
ปืนล้ม
ระวังหลังระวังหลังปืนระวังปืนระวังปืนระวัง
ตรงกลางโต้ตรงกลาง
เฮ้ย
ขึ้นไประเบิด
ไปขึ้นมา
ล้มซ้ายปืนล้มซ้าย
มองขวามองขวามองขวามอง
ยิงไปก่อน
โดนยิงนะหนูไม่ตาย
มึงใจเย็นค่อยๆคืน
ให้หนูหน่อยดิ
พี่ปืนเขาตัดออกไปนะ
ขัดไว้ขัดไว้
มองกูเราช่วยมอง
มาคนไอ้แครอทยิงไม้ที่บ้านดิแครอท
โอเค
เนี่ยไม้พูนอ่ะ ที่มันตีน่ะ
ขโมยตายเยอะมาก
มองมันยิงเลยมองมันยิงเลย
เยอะมากขโมยตายเยอะมากเห็นแล้ว
ไม่ผูกกดไม่ผูให้รัว
โต้เข้าไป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 
ล้ม
กดไม้ตัวดิที่บ้านอ่ะกดดิกดดิกดดิ
ยิงไปข้างล่างให้
ยิงไปยิงไปยิงไปยิงไม้ดิสวยกูเองกูเองกูเอง
ล้มล้มล้มแล้ว
เขาเองเขาเองเขาเอง
เอาเถอะเอาเลย
ไปเลย
ปล่อยให้
ยิงอีกรอบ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 ยิงอีกรอบ
เอาปืนก่อนได้ป่ะเอาปืนก่อนได้ป่ะเอาปืนก่อนเอาปืนก่อนเอาปืนก่อน
ปืนตรงกลาง
ห่วย
ปืนก่อนเอาปืนก่อนเอาปืนก่อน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 
ข้างล่างเขาชุบอยู่อ่ะ
ยิงอีกรอบดิอีกรอบดิ ยิงอีกรอบให้ได้ปะตายปะสวยสวยสวย
ข้างล่างเขาแอบชุบนะฝั่งบ้านเขาอ่ะ
โอเค
ข้างล่างบ้านเขานะเขาแอบชุบ
ข้างล่างไอ้สนับขวา
บ้านเขาแอบชุบนะข้างล่างบ้านเขาแอบ
บ้านแอบชุบมาเชมาซ้ำได้เปล่าข้างล่างอ่ะปืนไปช่วยกับโค้ชนั่นดิเออนั่นอ่ะจบแล้ว
ซ้ายมองยิงซ้ายมา
มาเอาปืนข้างล่างหน่อยมาปืนข้างล่างหน่อย
ไม่กูถึงบอกไงว่าพวกมึงอ่ะล้วงคิงตายยากเว้ยบอกให้พวกมึงเอาปืนไม่เอา ไม้มาขวาหน่อยขวาบ้านเขาเนี่ยมาซ้ายหน่อย
ปืนมาได้ปืนมา
จูพี่ยืนให้
ยิงได้ยิงได้เออกูมาแล้วกูมาแล้วออกออกล้นออกล้น
กดด้านขวาด้านซ้ายด้านซ้าย
พี่จอยมาซ้ำให้หน่อยพี่จอยซ้ำ
ยิงตายยิงตายออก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 เฮ้ยระวัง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 ถ่วงได้ถ่วงเวลาได้
ออกแล้วเหลือ2 คน
เจ็บว่ะเรื่องห้อง
ยิงเลยเนี่ยนอกบ้านมึงเอามันเลยให้มันชุบเกิดก่อนก็ได้นะแล้วเราค่อยฆ่ามันอ่ะ
สวย
ไฟไม่เกี่มึงเอาเวลาไล่คิงอ่ะมาไล่ปืนไหมเอาตรงๆคุ้มกว่าเว้ย
ไม่ไล่อยู่เรียวคือเมื่อกี้มันไม่ถึงไงมันถึงคิงก่อนไงแล้วก็เห็นปืนก็ไล่ปืนเมื่อกี้
ผมยืนดูอยู่ข้างขวาเนี่ยเมื่อกี้
พี่ไล่พี่จ่อยไปกัน
ใช่เมื่อกี้ไปไล่ปืนกับไอ้มอง
ไม่แล้วพี่จ่อยไปไล่ปืนทำไมพี่จ่อยฆ่าอย่างเดียวฆ่าไป
มีแล้วข้างหน้าเขาไม่มี
ปืนมาใกล้ปืนมาใกล้ปืนไอ้ตัวอื่นมาใกล้
เขาอยู่ข้างหน้าซ้ายเลยเมื่อกี้ยืนยิงอยู่หน้าซ้ายใกล้ๆเลย
โทษโทษโทษลุงรู้มือนะลุงรู้มือนะสูตรนะลูกสูตรนะลุงถ้าโดนแบบเนี้ย
รู้แล้วอันนี้รู้เลย
โอเค
ไม่ต้องยิงแบบยับเลยอ่ะ
ยาอยู่บนซ้ายไปเก็บหน่อยใครอ่ะ
หมอมึงมาข้างล่างมาข้างล่าง
ยาบนซ้ายอ่ะ
พยายามเล่น skill play กันหน่อยนะเว้ยแบบกดให้ทุกตัวมันกระตุกหมดนะ
พี่ว่าอยู่ข้างล่างหมอมาดิ
บ้านไปออกจากบ้านไป
น่าจะรอ5 นาทีตอนโบนัสนะ
เลือดไม่ลดแล้วมา standby ได้
เขารอเซตออกพร้อมกันครับ
เนี่ยมา standby ดิที่เหลือก็มา standby ดิ
ไม่เซตหน้าบ้านเลยเซตหน้าบ้านเลย
เซตเลยเซตเลยเซตเลยใหญ่มันขึ้นมาเนิน
ขวาเอาขวาเยอะขวาเยอะมาก
มึงยังอยู่กลางไฟกันเลย
ฮัลโหลเข้าไม่ได้ดิเข้าไม่ได้ดิเข้าไม่ได้โอ้น้อยนะไฟน้อยนะออกดิออกดิออกดิ
ปืนจะฝั่งไหนปืนจะฝั่งไหนพูดมา
กูมาแล้วกูมาซ้ายแล้วมึงลงมาเลย
อยู่ในบ้านปืนอยู่ในบ้านปืนอยู่ในบ้าน
ยิงได้ยิงยิงไม้ดิยิงไม้ดิสวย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 
บอกนะเข้ามาบอก
ปืนเราโดนล้วงปืนเราโดนล้วง
ซ้าย2 ตัวพี่ปืนซ้าย2 ตัวเลยซ้ายบน2 ตัวปืน
เราโดนล้วงไปแล้วเราโดนล้วง
ระวังมีด
ปืนตายนะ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 
ขวามองปืนอยู่ขวาเพื่อน
ไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่เป็นไรเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมากูเลี้ยวมากูได้เลี้ยวเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรชุบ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 ไปชุบไปชุบไปสวยสวยเลี้ยวยิงกลางไฟไปเลยแครอทเกิดละ play safe หน่อยนะเว้ย play safe หน่อยนะเว้ย
ชุบเพื่อนเราชุบเพื่อนเราชุบปืนอยู่
ซับปีซ้ายนะเพื่อนจะซับปีซ้าย
ได้ตายนะ
ชุบเพื่อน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 
ปืนล้มหนึ่ง
ไอ้เดี๋ยวระวัง
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนร้อนชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนหน่อยนะเว้ยเฮียมึงเล่นดีๆกันหน่อยดิ
ปืนเขาอยู่ซ้ายบ้านนะครับปืนเขาอยู่ซ้ายบ้านนะ
ปืนเขาอยู่ทางพี่ระวังหลังนะ
ปืนล้ม
ปืนอยู่ซ้ายนะ
ตาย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 มามามาเกิดแล้วเซตเลยไอ้รอเกิดรอเกิดรอเกิดแล้วยิงรอเกิดแล้วยิงแครอท
เกิดนะ
พี่ตายพี่ตายพี่ตาย
ตัวนี้
หลอดหลอดนี่นั่นน่ะหลอดรอยิง
ปืนล้มหมด
หลอดยิงดิหลอด
คุยนะคุยนะหัวโป้งคุยนะผู้หญิงอะ
หลอดรอซ้ำรอซ้ำหลอด เนี่ยมันเป็น
อยู่ขวามองปืนอยู่ขวา
มีตัวกลางไฟตัวนึงกูไฟปืนกลาง
ไฟเออกูเห็นกูเห็นกูเห็นกูล้ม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 
ปืนตรงนี้ปืนโนโน่ ตัวนี้ปืนโน
มาเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ยิงให้ไอ้หลอดไปยิงซ้ายปะ
ได้ ยิงอยู่ข้างหน้านะลมอยู่นานมาก
เลี้ยวกูมายิง
ตายนะไอ้หลอดโดนล้วงไปเอาหลอดหน่อย
โอ้ยชิบหายละถือว่า
เขามาเพื่อนอีกเขามาเพื่อนอีก
ดึงศพดิดึงศพดิดึงศพดิดึงศพ
เขาไล่ผมอยู่เขาไล่ผมอยู่
ตัวนี้คิงตัวนี้คิงตัวนี้คิงมาทำตัวนี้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 มาทำ
มากูมาแล้ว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 ว่าไงเรียกไอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วกูมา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 มามา
เขาทะลุขึ้นไปหลังบ้านบอสวยบอส
ตายพี่จอย ผมยิงพี่จอย
เนี่ยปิดตัวชุบ
คิงเขาอยู่ขวาพี่ลำพี่ลำขวาขวา
เจ้ามา
กดไปนะ
ทำไมผมฆ่าแล้วคิวไม่ขึ้น
ขวาสุดมา
ตรงไหนโดนบ้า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 
อยู่ขวาพี่มอง
ยิงตายปะใช่ปะวะ
ไปปืนออกมาโต้
ไม่ใช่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 คะแนน500เอง
ใช่วะแล้วตอนแรก
ปืนอยู่ขวาปืนอยู่ขวา
ปืนอยู่ตรงกลางเดี๋ยวปืนอยู่ตรงกลาง
ด้วย
กับศพด้วย
ไปมองปืนอยู่ซ้ายเรา
กับศพด้วย
ไอ้
ปืนซ้าย2ตัวเลยปืนซ้าย2ตัวเลย
ปืนซ้าย2ตัวปืนซ้าย2ตัว
ปืนซ้ายปืนซ้ายมองปืนซ้ายมาซ้ายดิ
ปืนล้มแล้วปืนล้มแล้ว
อุ้มออกมาเลยตัวชุบอ่ะ
หน้าบ้าน2คนหน้าบ้าน2คน
หาคิงดิอยู่บ้านเราเปล่าอ่ะ
แล้วตายเมื่อกี้เลยไม่ใช่เหรอ เลยแล้ว
มัน
ไม่คิงตายเลือดไม่ลดนะมึงดูในบ้านดิ
นะเลือดไม่ลด
เลือดไม่ลดเลือด
ไปหาแป๊บไปหาแป๊บ ข้างใต้ไม่มีนะ
ไม่ใช่ตัวนั้นเหรอหัวทองสนับอ่ะ
ไม่ขึ้นว่ะ
ใช่เหรอ
สนับอ่ะ
เออ
ไม่
ตายไปแล้วแต่ไม่ขึ้นว่าคิงตายไงประเด็นอ่ะ
แล้วผมฆ่าแล้วก็คิวไม่ขึ้นด้วยนะแบบไม่ได้แต้มอ่ะ ฟีดไปเลยตอนเนี้ย
เออเมื่อกี้คิงตายก็ไม่ได้แต้มเหมือนกัน
เราต้องเปลี่ยนมุมวอลลอดโอเค คุยนะตอนนั้นคุยนะเดี๋ยวเอาเองเอ้ย ซ้ำดิ
เนี่ย
มองอยู่ไหนเพื่อน
ฆ่า
อยู่ตรงกลาง
อยู่ไหนอะ
ไปกลางไปเลยมันมีปืนไม่มีอะไรเลยคือยังไม่ออก
โดนฟรีหมดเลยว่ะ
พยายามกดปืนเยอะ
ๆฆ่า2 3ตัวก็ไม่ขึ้น ได้180
ปืน
โดนฟีดคะแนน
ปืนซ้ายเพื่อน
ปืนซ้ายแกหลอดปืนซ้ายปืนซ้าย
ปืน เห็นละ ปืนลงเอ้ย
ล้มว่ะ
ปืนตายปืนตายสวยมอง
เอาล้ม
ไอ้ไม้พูล้ม เอาไม้พูเลย
พี่ตรงกลางไม้พูอยู่พี่ตรงกลางซ้ำไอ้ยิงกดให้หน่อยด้านขวาด้านขวาด้านขวาข้างหน้าเลย
ปืนขวา
ด้านขวาข้างหน้ากดให้หน่อยไม้พู
ไหนปืนล้มขวาปืนล้ม
ได้ฮาร์ลอดยิงซ้ายหน่อยมองหนึ่งหนึ่งอยู่
ยิง
ฮะ
ไม้พูล้มอีก
คือฮัลโหลพี่ช็อตวับพี่ช็อตบ้านเราพี่ช็อตบ้านเราแครอทกลับมา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ซอดึงมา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  หลังกระแพงเดี๋ยวเดินชิคโอเค
ตายสวยเอาไม้พูอีกตัวสวยไม้พูตายหมด
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว5 ทีละไอ้5 วิ
โอ้โห
เหลือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแหละผมว่าเมื่อกี้เรา14คนด้วยแหละ ทำไมมันตันแค่18วะผมเห็น
ครับ
ใครที่เอาวอลไปอย่าลืมคืนวอลด้วยนะครับ
สภาได้เลยครับ
ขอบคุณเคสครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณ
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ